ถ้าอยู่ดีครอบครัวที่เคยอยู่กันสองคนกับพ่อเนี่ยดันมีน้องสาวสุดสวยผมทองเพิ่มเข้ามาในครอบครัวแหมแล้วยิ่งผมทองขนาดนี้เนี่ยเป็นผมจะห้ามใจยังไงไหววะเนี่ยทั้งพี่ชายและน้องสาวต่างสายเลือดกันเนี่ยต้องมาอยู่ด้วยกันเพราะการแต่งงานใหม่ของพ่อกับคุณแม่ลูกติดเพราะว่าเกิดห่างกันไม่กี่วันเพราะงั้นก็เลยนับเป็นน้องสาวนั่นเองถ้าพูดถึง mood tone ในการเล่าเรื่องในอนิเมะเนี่ยฮะทั้งสองคนก็วางตัวดีระดับหนึ่งนะครับในการที่จะเป็นพี่ชายกับน้องสาวกันจริงๆแต่ว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ค่อยๆกระตุ้นความสัมพันธ์ของสองคนนี้ให้มันก้าวหน้าไปในทางที่ดีขึ้นทั้งที่สองคนนี้เนี่ยเคยมีปมในวัยเด็กเหมือนกันนั่นก็คือพ่อแม่ของตัวเองถูกอีกฝั่งหนึ่งทิ้งและอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าทางอนิเมะเนี่ยทำ mood tone ของเรื่องนี้ออกมาได้หนักหน่วงมากคืออารมณ์แบบยิ่งดูยิ่งรู้สึกว่าเครียดอะถ้าถามความสัมพันธ์จริงๆแล้วสองคนนี้สามารถเป็นอะไรกันได้ไหมก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าต่างสายเลือดกันและสำหรับเรื่องนี้นะครับใครที่ลองไปหาอ่านต้นฉบับแบบ light novel แล้วก็ถูกดัดแปลงเป็นมังงะรู้เลยฮะว่า mood tone ในนั้นเนี่ยแตกต่างจากอนิเมะเป็นอย่างมากทั้งในส่วนของการดำเนินเรื่องทั้งการอยู่โรงเรียนเดียวกันทั้งเรื่องของเพื่อนทั้งความสัมพันธ์ที่ค่อยๆคืบหน้าเวอร์ชันอ่านกับเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยแตกต่างกันมากครับทางเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยถูกเข้าฉายที่แอป Crunchyroll แอปเดียวนะฮะมีซับไทยด้วยที่ชอบ feel สดใสยิ้มกุ้มกิ่มกับความรักที่ถูกพัฒนาขึ้นแนะนำให้ลองไปอ่านดูครับถ้าใครชอบ feeling แบบกดดันกดดันอึดอัดอึดอัดนิดหน่อยสามารถไปดูอนิเมะเรื่องแง้มหัวใจยัยน้องสาวจำเป็นได้เลยครับส่วนสาเหตุที่ผมดูเนี่ยนางเอกล้ว